ล่าสุดครับลูกพี่ผมเนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นไม่ทนนะครับเหมือนจะกระโดดไปฟ้องนักข่าวคนหนึ่งครับกล่าวหาว่าเขาติดเหล้านอนเช้าเพราะว่าติดเกมอีกนะครับโอ้โห เนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นของซานโตสครับไม่ทนครับเตรียมฟ้องนักข่าวที่กล่าวหาว่าเขาติดวิสกี้แล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังแถมยังเล่นเกมดึกดื่นจนถึงเช้าเลยจนทำให้ทีมเนี่ยเสียหายนะฮะ เอ็น อาร์ Sport ครับได้ออกแถลงการตอบโต้คำกล่าวหาของอาจารย์ของโรดอลโฟโกเมสนะครับนักข่าวคนหนึ่งนะครับโดยบอกว่าเป็นคำกล่าวหาที่เลื่อนลอยหมิ่นประมาทและไม่เป็นความจริง นักข่าวอย่างโกเมสครับโพสต์วิดีโอในช่องโซเชียลของตัวเองนะโดยเขาก็กล่าวหาบอกว่าเนย์ม่าร์ดาวยิงสายแว้นเนี่ยติดวิสกี้กับเครื่องดื่มชูกำลังแบบงอมแงมเลยนะดูดชิชาและเข้านอนตอนตีสี่ตีห้าไง โกเมสครับยังอ้างอีกว่าเนย์ม่าร์เนี่ยจะไม่กลับมาลงสนามอีกแล้วในปีนี้และพฤติกรรมการเข้านอนตอนเกือบเช้าเช้าเช้ามืดเนี่ยทำให้ส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ การซ้อมของสโมสรซานโตต้องเลื่อนออกไปช้ากว่าเดิมเพื่อให้เนย์ม่าร์ได้มีส่วนร่วมในการซ้อมซึ่งทางด้านของปาโบวอยโวดากุนซือคนใหม่เนี่ยพยายามให้มีการซ้อมเร็วขึ้นกว่าเดิมนะครับแต่ว่าการนอน การนอนเช้าของเนย์ม่าร์บางทีก็ไม่มีแรงไปซ้อมต้องเลื่อนเวลาออกไปให้ก่อนอย่างเงี้ย ทำให้คำกล่าวอ้างของนักข่าวรายนี้ถูกสื่อในบราซิลครับนำไปรายงานเพิ่มเติมทำให้เกิดทัวร์ลงยับเลยนะครับทัวร์ก็ไปลงที่เนย์ม่าร์ก่อนทันทีนะฮะก็ไปโดนก่อนว่าทำไมถึงทำตัวแบบนี้ และตอนนี้ตัวแทนของเนย์ม่าร์ครับโอ้โหได้ยืนยันว่ามาตรการทางกฎหมายอาญาทั้งหลายกำลังถูกนำมาใช้กับคนที่มีส่วนร่วมแล้วก็ต้องมารับผิดชอบกับข่าวแบบนี้ด้วยเพราะว่าทำให้เนย์ม่าร์เนี่ยเสื่อมเสียชื่อเสียงนะครับ จากด้านของตัวเนย์ม่าร์เองก็ออกมาแสดงท่าทีด้วยการโพสต์รูปถ่ายกระป๋อง Red Bull พร้อมบอกว่าติด Red Bull มันก็เยี่ยมนะนะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เหมือนจะต้องฟ้องกลับ เหมือนจะฟ้องนักข่าวคนหนึ่งกล่าวหาว่าไปติดเหล้าติดวิสกี้ติดเกมเข้านอนตอนเช้า ส่งผลกระทบต่อการซ้อมของสโมสรซานโตสนะครับโอ้โหนั่นแหละฮะก็ต้องไปว่ากันด้วยเรื่องของความจริงนะ ว่ามันจะเป็นยังไงในส่วนนี้ของเนย์ม่าร์ดาซิลวาจูเนียร์นะครับก็ถือว่าตอนนี้เจ็บต้องพักยาวนะครับเรียกความฟิตไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรบกวนไม่สามารถลงเล่นกับสโมสรซานโตสได้ ร่างกายก็โรยราไปเรื่อยๆครับสำหรับดาวยิงซูเปอร์สตาร์สายแว้นอย่างเนย์ม่าร์นะครับโอ้สายปาร์ตี้อยู่แล้วนะครับติดเกมปาร์ตี้มีหมดนะฮะ อ่าไม่รอดครับล่าสุดเวสต์แฮมขุนค้อนเด้งแกรมพอตเตอร์พ้นกุนซือเส้นผลงานบูผลงานห่วยนะครับ ล่าสุดครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับยืนยันปลดแกรมพอตเตอร์ออกจากตำแหน่งแล้วครับหลังแพ้ไปถึงสี่นัดจากการคุมทีมลงเล่นพรีเมียร์ลีกห้าเกมแรกของฤดูกาลนี้ อนาคตของแกรมพอตเตอร์ไม่แน่นอนตลอดช่วงที่ผ่านมาเนาะแต่เดิมทีคาดหมายว่าเขาจะได้อยู่ในตำแหน่งเพื่อพาทีมลงสนามเจอกับเอเวอร์ตันในคืนวันจันทร์และยังร่วมงานให้สัมภาษณ์ก่อนเกมด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับขุนค้อนเวสต์แฮมยืนยันแล้วว่าแกรมพอตเตอร์โดนปลดออกจากตำแหน่งเรียบร้อยแล้วหลังมีผลงานน่าผิดหวังกับการออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ เวสต์แฮมพบกับความพ่ายแพ้ในเกมเจอกับซันเดอร์แลนด์เชลซีท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็คริสตัลพาเลซจากการลงเล่นห้าเกมแรกในลีกโดยหาชัยชนะเจอเพียงแค่นัดเดียวก็คือชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับ ผลงานดังกล่าวทำให้พวกเขารั้งอันดับสิบเก้าของตารางโดยที่ยิงได้แค่ห้าประตูและเสียไปถึงสิบสามลูกแถมในคาราบาวคัพเนี่ยพวกเขายังแพ้ต่อวูฟแฮมตันตกรอบไปเหมือนกัน แกรมพอตเตอร์เข้ามารับตำแหน่งต่อจากคูเลโลเปติกีในเดือนมกราคมทำให้อยู่ในตำแหน่งเพียงแค่เก้าเดือนเท่านั้นครับโดยเก็บชัยชนะไปเพียงแค่หกนัดจากหกนัดนะครับจากที่พาทีมลงเล่นยี่สิบห้าเกมตอนนี้คนที่ตกเป็นข่าวจะเข้ามารับตำแหน่งต่อจากเขาก็จะมีนูโน่เอสปิริโตซันโตที่เพิ่งโดนเจ้าป่าฟอเรสต์ปลดนะครับส่วนทางด้านของสลาเวนบิลิชนะครับก็ได้พูดคุยกับบอร์ดบริหารสโมสรเวสต์แฮมเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไปรอดูแล้วกันนะว่าจะใครจะมาแทนที่ แกรมพอตเตอร์นะเพราะว่าตอนนี้โดนเด้งเป็นที่เรียบร้อยนะครับผลงานไม่ดีเส้นผลงานห่วย ออกสตาร์ทย่ำแย่มากๆในฤดูกาลใหม่ของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ เสียไปถึงสิบสามลูกแล้วตอนนี้โอ้โหเพิ่งเปิดมาได้แค่ห้าเกมนะครับ โดนระทวยจัดเลยอะสำหรับแกรมพอตเตอร์ รอดูผลงานหลังจากนี้นะครับว่า จะดีขึ้นหรือเปล่าในการเปลี่ยนกุนซือด้วยเนาะ ไม่ธรรมดานะครับพี่โหน่งอาร์เน่สล็อตครับจ่อทุบสถิติเก็บหนึ่งร้อยแต้มเร็วที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับ อาร์เน่สล็อตครับกุนซือหัวใสของลิเวอร์พูลนะเตรียมทำลายสถิติเก็บคะแนนครบหนึ่งร้อยแต้มเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรหากคว้าชัยชนะเหนือคริสตัลพาเลซในค่ำคืนนี้ได้นะครับจะเป็นสถิติใหม่อีกละ หงแดงลิเวอร์พูลออกสตาร์ทนะครับชนะรวดห้านัดแรกของพรีเมียร์ลีกแต่กำลังจะเดินทางไปเยือนเซลเฮิร์สปาร์คในคืนนี้ที่คริสตัลพาเลซน่ะยังไม่แพ้ใครเหมือนกัน หากอาร์เน่สล็อตพาทีมคว้าแต้มได้นะครับก็คือเก็บแต้มคืนนี้ได้สามแต้มที่กรุงลอนดอนเนี่ยเขาจะกลายเป็นผู้จัดการทีมที่เก็บหนึ่งร้อยคะแนนบนลีกสูงสุดเร็วที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลจากการคุมทีมเพียงแค่สี่สิบสี่นัดนะครับ เมื่อซีซั่นก่อนครับฉะนั้นอาร์เน่สล็อตครับพาทีมเก็บไปแปดสิบสี่คะแนนจากการลงสนามสามสิบแปดนัด และในซีซั่นนี้อีกสิบห้าคะแนนจากห้าเกมทำให้รวมแล้วตอนนี้เขาเก็บไปเก้าสิบเก้าคะแนนจากสี่สิบสามแมตช์ที่ลงสนาม ก็คือแค่เสมอเนี่ยก็ครบร้อยแล้วนะครับ สำหรับผู้กุมสถิติดังกล่าวในปัจจุบันก็คือทางด้านของเคนนี่ดักลิชนะครับผมที่คุมทีมสี่สิบแปดนัด ฉะนั้นเดวิดแอชเวิร์ธนะครับห้าสิบหกนัดเกนคล็อปใช้เวลาคุมไปห้าสิบเจ็ดนัดนะครับ แต่ถ้าสล็อตทำได้คืนนี้ก็ถือว่าจะทำเร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเพิ่งคุมลิเวอร์พูลไปเพียงแค่สี่สิบสี่นัดเท่านั้นนะครับโอ้โห รอดูว่าจะทำได้ไม่ได้นะสำหรับพี่โหน่งอาร์เนสล็อต โอ้ถือว่าคุมลิเวอร์พูลทำลิเวอร์พูลดีเลยอ่ะเออนั่นแหละฮะก็รอดูผลงานแล้วกันนะครับคืนนี้จะเก็บชัยชนะจะเก็บผลเสมอได้ไม่ได้เพราะว่าคริสตัลพาเลซ ก็ไม่แพ้ใครมาตั้งสิบเจ็ดเกมนะครับ คนนี้ยังไงครับโอ้โหโจโจคิมมิชสุดทึ่งครับหลุยส์ดิอาซสับไม่เคยเหนื่อยนะครับมีพลังใบหรือเปล่าฮะ โจชัวคิมมิชกองกลางตัวเก่งของบาเยิร์นมิวนิกนะครับชื่นชมหลุยส์ดิอาซปีกป้ายแดงนะปีกพลังใบเนาะสร้าง impact อย่างยิ่งกับทีมนับตั้งแต่ย้ายมาจากลิเวอร์พูลตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมา ปีกโคลัมเบียอย่างหลุยส์ดิอาซเนี่ยทำผลงานโดดเด่นอีกครั้งในเกมถล่มเวเดอร์เบรเมนเมื่อคืนนี้ สี่ศูนย์ นะครับยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งพาทีมคว้าสามคะแนน หลังเกมโจชัวคิมมิชพูดถึงเพื่อนร่วมทีมรายนี้เขาบอกว่า เฮ้ยหลุยส์ดิอาซเนี่ยเป็นคนมี passion กับฟุตบอลเป็นอย่างยิ่งเลยคุณไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าเขาเหนื่อย เออเขาต้องการบอลตลอดและอยากพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวเขาแทบไม่เคยทำเสียบอลอีกต่างหากเขาทำได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะหลุยส์ดิอาซครับย้ายจากหงแดงลิเวอร์พูลเนาะมาอยู่กับเสือใต้ไบเยิร์นด้วยค่าตัวเจ็ดสิบห้าล้านยูโรและตอนนี้เขาทำไปแล้วสี่ประตูกับสามแอสซิสต์รวมทุกรายการนะครับก็ถือว่า รอดูผลงานในระยะยาวนะครับพลังใบหรือเปล่าฉะนั้นของคิมมิชบอกว่าสุดทึ่งอ่ะเฮ้ยหลุยส์ดิอาซมันไม่เหนื่อยเลยเว้ยมันขอบอลตลอดเวลามันครองบอลมันก็ครองบอลเหนียวแน่นกระชากลากเลยโคตรจะมัน จะทะลุไปข้างหน้าอย่างเดียวเลยโอ้โหมันมีของอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็สุดทุ่งนะ ผ่านพรีเมียร์ลีกมาแล้วครับเล่นสบายมากๆไม่ต้องกลัวครับหลุยส์ดิอาซนะ โอ้โหแบบวิ่งป๋ออ่ะไม่เคยเหนื่อยนะฮะตัวสารพัดประโยชน์อยู่ลิเวอร์พูลก็ถือว่าโอ้โหวิ่งสับตีนแตกอะตะบะแตกเลยวิ่งแต่ละครั้งนะครับก็ต้องชื่นชมในความขยันหมั่นเพียรในการเล่นฟุตบอล passion เยอะความกระหายในการหาชัยชนะเยี่ยมนะครับสำหรับหลุยส์ดิอาซเนาะอันนี้ก็ต้องยอมรับทุกท่านทุกคนคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยนะครับผม